ก็เพลงด้วยนะคะ ว่าเพลงเนี่ยจะมีให้เราฟงเราฟังอีกหรือเปล่าหลังจากที่จบคุณชายจุฬาเทพไป
ใช่ ถูกต้อง
ก็ได้ยินเสียงของชินอันนั้นนะอันสุดท้ายแล้วอะ
ค่ะ
มันคือ
สวัสดีค่ะ What's up yo
สวัสดีครับคุณแจ็ค What's up What's up
Long time no see
Long time no see มากครับผม
เป็นยังไงมาเป็นจังไสกันนอกความหัก
ก็โอเคเรื่อยๆครับ
ไม่ถามเรื่องงานก่อน
ถามมาเลยครับ
เนี่ยคะวันนี้มาเจอหอยทากเทอร์โบ
ใช่ครับใช่ครับ ผมก็จริงๆมันก็ตอนแรกเราก็แบบเออเขาก็ติดต่อมาให้เรามาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบไปดู trailer อะไรอย่างเงี้ยเออก็รู้สึกว่ามันเป็นการ์ตูนแอนิเมชันที่น่าสนุกอะ
มัน ครีเอทีฟเนาะเอาหอยทากช้า
เออแบบ มันมัน contrast ไงมันมันคือมันคือความฝันไง
ๆอ่า
ของสิ่งที่อาจจะดูเป็นไปไม่ได้เลยนะแต่เป็นไปได้เนี่ยคือผมว่ามันเป็นโจทย์ของมันอะ
ชินไหมคะ
แล้วเป็นอย่างนั้นเลยครับผมเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วครับ
อ๋อเหรอ
ผมเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้ว อะไรที่มันดูเป็นไปไม่ได้ ผมก็ต้องทำให้มันเป็นไปได้ได้
Make it possible
yes
อืมค่ะ ชอบดูการ์ตูนไหมคะ
yes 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 ชอบครับ ชอบดูแอนิเมชันครับ ชอบดูแอนิเมชันมากเอิ่มอย่างแบบก็เป็นโปรดิวเซอร์เดียวกับแบบมาดากัสการ์อะไรเงี้ยเราก็เลยเอ้ยน่าดูเพราะเราชอบมาดากัสการ์อยู่แล้ว เรามีทุกภาคเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันสอนใจด้วยเนาะ
ใช่ผมว่ามันมันเป็นมันเป็นอย่างหนึ่งที่มันดูขัดกันอย่างที่ผมบอกอะมันคือการตามตามล่าความฝันของตัวเอง ซึ่งอาจจะดูเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าเกิดใจเรามันสู้พอมันก็เป็นไปได้อะอืมอืม
นะ อันนี้เรื่องงานหรือความรักคะเนี่ย
ไม่เรื่องทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามชีวิตเราอะถ้าเกิดเราฝันแล้วเราก็ต้องไปให้ถึงครับ
อ้าวเหรอ Everything possible
everything is possible
เหมือนเราชอบใครเราก็ต้องให้ได้ใช่ไหมอันนี้บอกตัวเองนะ
ถูก ต้องให้ อืม ถูก
ไม่เจอ
บอกเราด้วย
เอาเหรอ
อืม
แหมไม่เจอนานเลยเห็นบอกว่าตอนนี้ก็กำลังซ้อมๆอะไรอยู่
จริงๆก็ผมว่าเล่นเล่นกีฬาครับช่วงที่ผ่านมาผมก็เรียนแล้วก็เล่นกีฬา แล้วก็ทำเพลงบ้างนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เอ่อก็ช่วงที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยได้ทัวร์คอนเสิร์ตมาก แต่นี้ก็เริ่มกลับมาทัวร์แล้วเดี๋ยววันอาทิตย์นี้แล้วก็จะมีทุกวันเสาร์อะไรอย่างเงี้ยก็ก็เริ่มทัวร์กันอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีครับ ได้เวลาที่ทัวร์แล้วได้เวลา
ค่ะ
หาความสุขแล้วก็สนุกกับสิ่งที่เราทำอะครับ อืม
จะไป refresh มากับการเรียนใช่ไหมนี่ก็มาจากเรียนเลย
ใช่ เราเรียนใช่ครับวันนี้เพิ่งเรียนเสร็จเลยครับเมื่อกี้
เดี๋ยวนะหลายคนจะถามว่าเอ๊ะชินเรียนอะไรโตแล้ว
ผมเรียนผมผมกลับไปเรียน audio engineering ครับ คือจริงๆ แล้วพอผมจบม .หก เนี่ยผมก็ไม่ได้ต่อ ไม่ได้ต่อเรื่องการเรียนแบบมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เพิ่งกลับมาปีนี้เพิ่งกลับมาปีนี้ แล้วก็ก็มาเรียน audio engineering ก็คือ sound engineer ครับ หลายๆคนก็เรียกว่า sound engineer ก็คือการดูแลทำ sound ทำอะไรพวกนั้น
คลาสเรียนจริงจังเทคนิคอะไรเงี้ย
คือจริงจังเลยครับก็คือ ก็คือก็คือทฤษฎีแล้วก็ได้ diploma แล้วก็ปีหน้าก็เป็นตรีเลยครับอืมใช่ครับ
อ๋อเหรอคะแสดงว่าต้องมีแบบ bachelor congratulation
bachelor เลย bachelor เลยครับ ใช่ใช่ใช่แต่ว่าก็เป็นเป็นของเป็นของออสเตรเลีย
อ่า
ซึ่งก็เป็นสถาบันที่เขามาเปิดที่ประเทศไทยก็มี เอส เอ อี เอส เอ อี ครับที่เดียวกับของพี่ก๊อฟพิชยะ
อ่าอ่าอ่าน่าสนใจเนาะ
ใช่ ใช่ใช่
ชวนดีคะตอนของ congrats อยู่อ่ะ
ได้เลยยินดียินดีปีหน้าครับ ปีนี้ก็เป็น diploma ก่อน ปีหน้าเป็น bachelor ครับ ก็เรียนสองสองปี แต่ว่าปีหน้าก็อยู่ที่ว่าเราจะต่อที่ไทยหรือว่าต่อที่ต่างประเทศก็ได้หมด แต่คงต่อไทยแหละ
เนาะ
อืมเพราะว่าทำงานด้วยอะไรด้วยเนาะ
ป่าเพราะสาวไทยน่ารัก
ที่สุดในโลกจริงๆ
โย่ แมทโย อ่ะตอนนี้โสดอย่างที่ทราบเป็นไงบ้างคะก็เป็นห่วงอยู่นะ
โสดโสดโสด อืม I'm okay I'm okay
โอเคหรือว่า
I'm happy
something special แล้ว
I'm okay no no ก็ก็ปกติครับก็
ก็มีคุยบ้าง
จริงๆเราก็ใช้ชีวิตอย่างนี้มา
ค่ะ
ก็สี่เดือนแล้วมั้งครับ เราก็ทำงานแล้วก็
absolutely single เนี่ยแหละ
yeah absolutely absolutely um ก็มีคุยบ้างครับที่ผ่านมา แต่ว่าถ้าไม่ work ก็ก็ you know ก็มันก็ผมว่ามันก็เป็นอะไรที่ ก็ถ้าคุยไปแล้วแล้วมันรู้สึกดีก็ควรจะคุยต่อ แต่ถ้าเกิดมัน ดูจริงจังไปหรือว่าบางทีแบบอาจจะดูแบบ เราต่างคนต่างไม่เข้ากัน มันก็เออเลิกเลิกคุยเป็นเพื่อนกันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เป็นเพื่อนกันได้แล้วก็โอเคครับ ก็ช่วงนี้ก็เล่นกีฬาอย่างเดียวครับ ก็อย่างที่เห็นกันก็แบบผมมาเล่น flow flowboard ก็คือไอ้ที่มันเป็น
หนักมาก
คลื่นคลื่นเทียมผมเล่นเล่นทุกวันเลยครับ
มันมีแบบว่าได้สายดำอะไรอย่างเงี้ยมันมีเลเวลไหม
ไม่ไม่ไม่แต่มันมีแข่งครับ มันมีแข่งกันยานี้ครับ กันยานี้ก็เนี่ยผิวผมเลย tan เลยเนี่ย
ใช่อยู่จริงจังมากนะ
I love being tan ด้วยไงนี่คือความสุขส่วนตัวเราเราผมเป็นคนชอบผิวผิว tan ครับ
แล้วเขาจะไปแข่ง
มันจะมีแข่งที่ที่เนี่ยแหละครับที่ที่กรุงเทพเนี่ยแหละครับ
กัน
มันจะแข่งก็แล้วแต่แล้วแต่ช่วงอย่างล่าสุดเขาไปแข่งที่ภูเก็ตเพราะภูเก็ตก็มีเหมือนกัน แล้วก็เอ่อก็แข่งที่กรุงเทพแต่ก็ผมว่าก็เนี่ยแหละผมก็คงไม่ต้องไปไหนไกลหรอกก็แข่งที่กรุงเทพแต่จริงๆก็เล่นไปไม่ได้จะกะจะเอาแบบโอ้โห เอาแชมป์โลกหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เล่นไปแล้วมันมันเป็นการออกกำลังกายที่ดีมากครับซิกพงซิกแพคอะไรมาหมดเลยอะ
อ๋อเหรอปูปู
เริ่มมาแล้วเนี่ย เห็นไหมเห็นไหมมันโอเคแล้วนะ ก่อนหน้านี้เราพุงนะ
เออใช่ใช่
ก่อนที่จะเล่นนี่พุงนะจะบอกให้แต่พอไปเล่นแล้วแบบ ไปเล่นแล้วมันออกกำลังกายหนักครับ เพราะว่ามันมันคือการแบบบิดบิดสะโพกอย่างเงี้ยตลอดเวลา เหมือนเวลาเราเหมือนเวลาเราทำอย่างเงี้ยนึกออกป่ะแต่อันนี้มันคือธรรมชาติเนี่ยมันคือการ
โหอ่ะ
movement ธรรมชาติขาแขนทุกอย่างแบบได้หมดเลย
ค่ะ
เร็วๆนี้คงถอดเสื้อเล่นเร็วๆเนี้ยคงถอดเสื้อเล่นคอนเสิร์ตแล้วแหละโอ้โหมีของดีก็ต้องโชว์บ้างอะไรบ้างนะ
เขาอยากสัมภาษณ์ตัวเองนางกว่านี้นะแบบสนใจนะเออแต่แต่
แต่ว่าก็ก็ลองแวะไปดูครับก็สนุกสนุกครับ ก็ผมว่ามันก็เป็นกีฬาที่ตอนนี้ ดารานักแสดงอะไรอย่างเงี้ยก็ไปกันเยอะไปกันเยอะก็เห็นณดงณเดชน์อะไรก็เคยไปกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ตอนนั้นเจอ ตอนนั้นเจอณเดชน์อะเออแต่แต่นานแล้วนะประมาณเดือน สองเดือนละ
ก็มาเล่นกับหมากอ่ะ
อันนั้นเขาเล่น wakeboard กันป่ะเออเขาก็หลังๆเขาไปเล่น wakeboard กันเขาไม่ค่อยมาเล่นนี่กันแต่ผมมาไปเล่นนี่
เนาะ
สายนี่
แต่ดีใจที่เจอชีแล้ว happy นะ
ดีใจเหมือนกันครับ ดีใจที่ happy เหมือนกันครับ
ไม่ happy เขา no แฟน
I'm okay I'm okay มือผม คือก็มีช่วงหนึ่งที่เราก็ไม่ happy นึกออกไหมมันก็มีช่วงหนึ่งที่เราแบบ <laughs> นึกออกปะแต่ว่ามันก็ก็ผ่านมาแล้วมันก็ก็ดีขึ้น แล้วก็ทุกอย่างดูกลับมาเป็นเหมือนเดิม กลับมาเข้ารูปเข้าร่างแล้วก็
ที่เราน่ะ
ใช่ครับ แต่ว่ามันก็โอเคครับ ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถือว่าเป็นการแบบ จากกันโดยไม่ดีอะเนาะผมว่ามันก็มันก็ดี
ถึงใครแล้วครับ
แหมคุณคุณคุณโยงเข้าเรื่องอะไรล่ะแหมที่คุณถามผมมาเนี่ย มันก็เหมือนเดิมมาแหละ
no no
แต่ว่าเขาก็ ก็ดูห่างๆก็ดูอยู่ห่างๆเหมือนเดิม สบายใจ
สังเกตข่าวตลอด
สบายใจดี ดูห่างๆดีโอเค
ออกงานเลยนะคะฝากถึงแฟนๆว่าแบบจะมีคอนเสิร์ตมีซิงเกิลใหม่ไหมหรืออะไรเงี้ย
ตอนนี้ก็มีล่าสุดก็มีเพลงประกอบเอ่อสุภาพบุรุษจุฑาเทพก็คือตอนคุณชายรณพีที่เพิ่งจบไปนะครับเอ่ออย่าบอกฉันว่าให้ไปนะครับเพลงนี้ก็เป็นซิงเกิลล่าสุด
เพลงนี้ดังมาก
โอเคกำลังมา
พอฉันให้ปะ
นั่นแหละถูกต้องก็
เป็นเพิ่งเพิ่งรู้ตอนหลังเองนะว่าเป็น
ก็เป็นชินหลายๆคนก็งงเฮ้ยเพลงใครอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเฮ้ยเพลงชินเพราะว่าดูไม่เหมือนสไตล์ที่เราร้องอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็แปลกที่พี่หนึ่งพี่หนึ่งณรงค์วิทย์เลือกเลือกผมมาร้องในเพลงนี้ซึ่งผมว่ามันฟังแล้วมันก็ก็ดูเหมาะอะที่แบบร้องแบบนี้แล้วก็ เราเองมีความรู้สึก
อ่า
มันเป็นความรู้สึกที่ถ้าเป็นเราพูดเราคงพูดอย่างเงี้ย ถ้าเราพูดหรือความรู้สึกของเราเราคงพูดอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยพี่หนึ่ง
ใครอะค่ะ
ไม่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 หมายถึงว่าถ้าเป็นผมว่ามันเป็นเพลงที่ค่อนข้างผู้ชายไงเป็นเพลงที่ค่อนข้างที่จะแบบผู้ชายที่แบบ เออรู้สึกยังไงเราพูดอย่างนั้นแล้วผมเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วผมเป็นคนที่แบบรู้สึกยังไงพูดอย่างนั้นอยู่แล้วแล้วก็เอ่อก็เลยพี่หนึ่งเขาคงรู้สึกว่าผมเหมาะกับเพลงนี้แล้วก็เลยได้ร้องเพลงนี้ประกอบคุณชายรณพีก็ดีครับกระแสกำลังมาก็ดีตั้งแต่ละครพอละครจบไปก็ยังยังโอเคหลายๆคนก็ยังพูดถึงถามถึงอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ส่วนคอนเสิร์ตอะไรก็ตามติดได้เนาะ
คอนเสิร์ตก็ ก็มีก็มีเรื่อยๆครับตอนนี้ก็กลับมาแล้วครับกลับมาแล้วกลับมาทัวร์กลับมาอะไรแล้วครับต่างจังหวัดต่างจังหวัดก็ได้เจอกันแน่นอน
รอ เอ่อเซนเอ่อ
คอนเสิร์ตใหญ่
century ของ you นะ century หรือ
มันไม่ใช่ century สิมันคือ decade ดิ
Decade
century คือร้อยปีนะฮะ century คือร้อยปีนะฮะ decade decade แต่ว่าก็นี่สิบเอ็ดแล้วปีนี้สิบเอ็ดแล้ว ปีนี้สิบเอ็ดแล้วก็เกิดแล้วไม่เป็นไรแต่ว่ามันมีเมื่อไหร่ก็คือเมื่อพร้อมนะครับแล้วก็วันหนึ่งถ้ามันจะมีผมว่ามันก็ต้องมีแหละผมว่าวันหนึ่งมันก็อาจจะต้องมีแหละ
อันนี้หมายถึงคอนเสิร์ตไม่ใช่หมายถึงแฟน
คอนเสิร์ตใหญ่นะครับแฟนด้วยครับถ้าวันหนึ่งมันจะมีเดี๋ยวมันก็มีเองครับ <laughs> ครับได้ผมครับ
จีบพี่สิคะน้อง
อืม โอ้ จีบพี่สิคะน้องวะพี่